เอากรรไกรตัดเพราะว่าน้ำอันนี้สองมือจ้ะ ถือกล่องน้ำแล้วก็ ตัด เหลื่อมตานะคะเพื่อนๆคือเป็นแนวนี้เนาะบัดนี้ นี่จ้ะ ใส่ตะกร้า แล้วน้ำจะเก็บ ขออนุญาตเก็บก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวจะไปพาไปเบิงผักซี่น้ำจ้ะเพื่อนๆผักซี่หอมนะคะ ย้อนเอาจ้ะ น้ำจะกินกับป่นนะคะ แล้วยายคืนนี้ก็กินมาท่านจ้ะเพื่อนๆเอาไปจักหน่อยจ้ะอย่างละน้อยนะคะซ้ำจะของกินหมด เพราะว่าต้นเพิ่นยังอ่อนอยู่จ้ะ กับผักกระถินจ้ะเพื่อนๆ แดดส่องตาเด้อจ้ะเพื่อนๆ ไปจ้ะ พอแล้วค่ะแค่นี้แหละ เดี๋ยวไปกินกับป่นกันจ้ะเพื่อนๆน้ำตำป่นแล้วเรียบร้อยนะคะพริกเผ็ดมากเลยค่ะแดงจึงขืงเลยพริกภูเขาไฟนะคะ น้ำต้มใส่ผัก ขะแยงเนาะจ้ะแล้วก็ใส่ใบบักขามนะคะแล้วก็ใส่ตะไคร้ดับข้าวเนาะจ้ะ แล้วก็ ตำใส่พริกป่นเนาะจ้ะเนาะพริกภูเขาไฟ เป็นอย่างคือเอิ่นพริกภูเขาไฟเพราะว่าน้ำมาจากบ้านจ้ะส่วนสามีน้ำเนาะค่ะ มื้อนี้น้ำเฮ็ด บากระตอเฟิ่น แล้วก็ อยู่นี่เพิ่นเอิ่นเป็น บวชเนาะจ้ะบ้านเฮาใส่ก่อนะคะ ฝรั่งลาวกิน ซาซี่ครับไอนะฟ้าเกิน
Mhm.
behind knock fish
Alaska, Alaska Seelachs.
阿拉斯加ซีหลัก ปลานี่เพิ่นจะอาศัยอยู่ในอ่าทะเลนะคะบ่แม่นปลาน้ำจืดบ้านเฮาจ้ะ แต่น้ำคืออยากนะคะเป็นปลาที่น้ำซื้อมาจากลีเดินค่ะ แต่ว่าโชคดีที่ว่า น้ำมีผัก อันนี้เป็นผักกระถินที่น้ำตักมาเนาะจ้ะนี่จ้ะ ไปร้านอาเซียนไปได้ผักอันขะแยงมาจ้ะ ต้มแบบบ้านเฮาแล้วก็ตำตอนตอนจริงน้ำว่าจะขั่วพริกนะคะแต่พอดีอ่า น้ำลืมเอาซื้อพริกสดมาจ้ะน้ำก็เลือดได้พริกแห้งตำจ้ะ มาจากเพื่อนๆกินข้าวกับป่นปลากลืนน้ำลายอือกับผักสดๆปลอดสารพิษนะคะเนาะ นี่จ้ะ ต้นหอมน้ำซื้อมาจากร้านอาเซียนนะคะเพื่อนๆสภาพเป็นจังซี่จ้ะ บ่อยากให้แฟนเราเห็นจ้ะเพราะว่าซื้อมากกันราคาแพงนะคะซ้ำสิได้กิน อิหยังก็แพงจ้ะแต่เวลาซื้ออัน เห็นเอาถิ่มร้านแล้วก็ธรรมดาเนาะจ้ะเงินอิหยังมันก็ของเดี๋ยวนี้มันแพงหมดซุอย่างจ้ะ ขออนุญาตตักข้าวสวยร้อนๆกินกับป่นเนาะจ้ะเนาะ มาจ้ะเพื่อนๆลงมือแล้วจ้ะส่วนสามีน้ำเรากินแล้วละจ้ะ ว่าจะกินอัน ตั้งกล่องดีๆ แดดมันซองจ้ะเพื่อนๆ มาจัดเสร็จแล้วจ้ะ ปลาฝรั่ง ป่นกินกับผักไทยเนาะจ้ะเพื่อนๆ น้ำกินดิบน้ำก็กินนะคะผักไอ้ แห้งนี่จ้ะ ขอโทษนะคะเสียงเขามาแฟนเรา กินแล้วแล้วอาจารย์ไปว่างลงสิ่งจ้ะ แซ่บจ้ะเพื่อนๆหอมแดง มีประโยชน์หลายด้วยจ้ะ อันนี้ผักกระถิน ที่นามุสาปลูกนะจ๊ะ ต้นเพิ่นซำนี่นะคะกำลังอ่อน น้ำบ่ได้เก็บมาหลายจ้ะเพื่อนๆเก็บมาซ้ำเจ้าของกินหมดนะคะ บ้านอันน้ำเอิ้นผักซี่หอมจ้ะเพื่อนๆน้ำบ่ฮู้ว่าทั้งบ้านอื่นเอิ้นผักอีหยังนะคะ ต้มใส่น้ำปลาร้าบ้านเฮาเด้อจ้ะเพื่อนๆน้ำเฮ็ด เฮ็ดคือแม่เพิ่นพาเฮ็ดจ้ะ คือจะกินมันหาปลายากนะคะ น้ำเลยไปซื้อปลาอยู่บ้าน อายุรีเดินจ้ะ ปลาคอก็มีจ้ะเพื่อนๆแต่ว่าน้ำเคยซื้อมาต้มกินเทื่อนึงน้ำมันบ่แซ่บ เพราะว่าเขาแช่แข็งมาเนาะจ้ะ ปลานิ่นจังซี่ น้ำเลยลองเปลี่ยนปลาของเมืองนี่เบิ่งจ้ะ บ่แม่นปลาโรลาโดเด้อจ้ะมัน มันเป็นปลา มาจากอัน เพิ่นเอานะปลานี่มันละมักอันน้ำอันทะเลจ้ะบ่แม่นปลาน้ำจืด ปลูกได้ส่ำใดก็กินส่ำนั้นจ้ะเพื่อนๆเพราะว่าปลูกผักก็อยากให้มันงามอยู่จ้ะแต่ว่า จักสิว่าแนวใดจ้ะอยู่นี่ น้ำว่าน้ำปลูกได้ส่ำนี้น้ำก็ว่าสุดยอดแล้ว <laughs> พอได้เก็บกินจ้ะ ตั้งกล้องบ่ค่อยอัน แจ่มปานใดนะคะเพื่อนๆแล้วก็อยากคลิปยาวเนาะจ้ะเนาะแสงแดด ในห้องครัวน้ำนี่แดดหลายจ้ะ แดดส่องอย่างเพื่อนๆไล่หูไล่ตานะคะ นี่เนาะจ้ะป่นปลาเมืองฝรั่งเนาะจ้ะเนาะกินกับผักกระถิน ที่ปลูกไว้นะคะ ผักซี่หอม ผักขะแยงนี่ซื้อเขาจ้ะ จบคลิปไว้แค่นี้เนาะค่ะเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย